สวัสดีครับ
เฮ็ดอันนี้อยู่
พี่น้องสุภูทุกคนครับ
พึ่งแต่หมัด
FC ทุกท่านวันนี้ก็เป็นมื้อที่สี่แล้วครับมาจุดบั้งไฟโบก
น่าจะเป็นมือสุดท้าย
ครับ
ไปยังคือมือ
จะได้เนาะครับเนาะ
แล้วไปมืออื่นดิ
มา
ไปเลย
มื้อนี้ก็มื้อที่สี่ครับ มากลับบ้านมาต่างจังหวัดครับ
พอดเพื่อนนะ
สี่มื้อ กับมื้อนี้จุดแล้วกับมื้ออื่นเช้าก็สิได้เดินทางกลับกรุงเทพครับ
สี่มือบดซื้อของไฟบาง10 บาทเบิดพันกว่าก็บอกเขาเลย
<laughs> ของหมักเนาะพี่น้องเนาะ คือเก่าแล้วครับรางวัล เป๊ปซี่มื้อนี้เพิ่มไป2ขวดครับ
โอ้
เพราะว่า
มือ
ที่หนึ่งกับที่สองครับ
สองขวดโอ้ทีมีเออคือ
ที่หนึ่งก็ได้ขวดหนึ่งครับที่สองก็ได้ขวดหนึ่งครับ
นี่ครับ ทีหนึ่งอยื่นบางนี่ครับ
ครับผม
ลองบังให้พู ไหนพุ่ม
วันนี้ครับ คนเบิงคนหยังกับท่านออกมาครับเพราะว่าบังไฟบ่ท่านได้จุดถ้าจุดมือใดครับ
โอ้ยหมาบังนิดนึงต่างกันแล้ว
คนเบิงกะทิ ตามออกมาครับจากบ้านมาวันนี้แล้วครับ
นี่กำลัง ลมหาหลังหู
ฐานจุด
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
ฐานจุดหมองเก่าแล้วครับที่เก่าที่เดิม มื้อนี้บังไฟครับตามกระซิบบังครับ
โอน ไปไหนหาเรื่อง หาเพื่อนเขามีหลังคาอยู่ เขามีหลัง
โหแล้วครับ แฟนครับ FC กำลังทยอยมาเบิ่งครับ นี่นะครับเริ่มมาแล้วครับ
มือนาเกียร
เบิ่งบังไฟครับมื้อนี้มีรางวัลให้
ใจบอดี้เอ้ยว่าคำหยาบ
ชิงครับ เป๊ปซี่ <laughs> มาแล้วมาแล้ว ที่เก่าที่เดิม
มาเชิญมา
สวัสดีครับ
มื้อนี้เฮาบ่เฮ็ด เฮาสิมาย่างหมด
เดี๋ยวผมถอดดิล่ะของพี่เตาก็ถอด
เฮาสิมาย่างเบิดสุบัง
สนับสนุน
บ่เสียว่าอยู่แล้ว
จากแอดมิน
เดี๋ยว
อิสานบ้านบะฮีครับ สีมือสปอนเซอร์
เอาสล็อกเปิดห้างกันนี่
ตอนนี้ครับ
จูนหัวครับจูนหัว
มาเลยไหม
บังแรกครับสลองยาปูเด้อบังแรกเด้อ
โอ้ยเมียนเด้อนั่น
3 2 1จุดหัวครับบังไฟโบกจุดหัว
ทุ่ม
อันตรายนะครับพี่น้องโอ้ย
หางมันสั่น
หางมันสั่นโพด
หางบอมันสูงหัว
นี่ครับบังไฟบังแรกในรายการครับ จากเซียนเตา
จับเนี่ย
เซียนเตา
อย่าเบิ่มอย่าเบิ่ม
เซียนเตาสั่งซื้อครับมื้อนี้
จับไปเลยพี่พุ่ม
เนดาพร้อมยังครับ
ก็ไป
ได้ได้
ไอ้นี่ได้
เนดาพร้อมยังเจนเย็น
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
เนดาพร้อม
จุดเลย
ทีมงานลงจากฐาน 3 2 1ไป
เอ้ย
โอ้บินได้สูง
บินสูงโว้ย
ปดบ่ถอดเด้อลักษณะนี้
โอ้ยบ่ถอด
ยังมาสุด
นี่
ไปล่ะ
บ่ถอดบ่ถอด
ได้บังไฟได้
เรดาร์จับครับเรดาร์จับ
นี่
ถอดบ่
นี่บังไฟ
เรดาร์เห็นครับเรดาร์เห็น เรดาร์ชัดเจน
นี่มีคุณนี่
ชัดเจนครับเรดาร์ชัดเจนครับ
เนี่ยบ่เห็นเขาด้วย
นี่ลงมา มีเข้าขานี่นี่
เห็นนำกันด้วยครับเด้อ
โอ้บังไฟไปไกลแห้งเลยนี่
ไหน
นี่
เนี่ยแค่ครั้งเดียวเลย
เห็นน้ำเนี่ยเลยบังไฟนี่
เห็น
เดี๋ยวหากำลังหา
ได้ป่ะ
นี่บังไฟ
มันจะอยู่แต่หม่องเก่าๆบ่
ไฟแจ้งแล้วดิ
ถึงได้แล้วตา
อยู่สูงแห้ง
โอ้ย
ฟังหุ่นนี่มันแรงมันน้ำนี่นี่บังไฟนี่
ได้ดอกเว้ย
ไหนวะมีกล่อง
เห็นสองแล้วเห็นสองแล้วผ่านแล้วครับ ผ่านแล้วผ่านแล้ว
นี่
นี่ครับนี่
นั่น
เมฟ
เสียนเตาครับเสียนเตาสั่งซื้อแท้ๆครับวันนี้
เมฆดำนั่นใหญ่ๆแล้วนั่น
หัวไหลนั่น
เรดาร์ชัดเจนครับบ่มีจับได้ทุกเวลา ทุกนาทีทุกวิ
วิทย์ไปมาแล้วเมขาวแล้วครับ
มันเลียนไว้ฝุ่นนี่
เนี่ยมันลงมานี่เนี่ยต่ำๆมานี่
วิทย์ไปใหม่แผ่นไป
วิด ไปเลยครับ เนี่ยครับ
ไป บังแรกครับ81วีครับเสียนเตาครับดิเดียวครับเป็นไงครับ
เออทีนึง
โอ้ทีหนึ่งแน่นอนมันวะโอ้ บังแรกครับทำได้สถิติครับสี่มือมา เสียนเตาทำลายแล้ว บังที่สองครับเสียนนท์ครับเดี๋ยว
ขึ้นแห้งไหน
พร้อมแล้ว
พร้อมยัง
เรดาร์จับเรียบร้อย
โอ้ยเหยียบบังไฟหักด้วยนั่น
3
กาแฟแกนเม็ด
2 1ไป เสียนนท์ครับ อยู่ในรายการบังที่สอง
ปล่อยดีเว้ยปล่อยดีเว้ย
ขึ้นไปเลย
ไป
โอ้
นี่
เบา
หัวเห็นชัดเจนครับ
เอ้ย
ชัดเจนชัดเจน
ชัดเจนครับเรดาร์บอกชัดเจนครับ
ไหนโอ้ คืออยู่ได้นี่
เรดาร์ชัดเจนครับ
นิ่งอยู่นิ่งอยู่ นิ่งนิ่งนิ่งโอ้เบาอยู่เบาอยู่นี่ เออว่ะเอออยู่ร่มจ่อย
อ๋อนี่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  หางมันยังสีลงอยู่นะ
อ้าวโนมไปโนมไป เอา
มาแล้วครับ ตาเปล่าชัดเจนครับ แต่ว่ากล้องนี่เนี่ยบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อเบาได้ครับเบาได้
เดี๋ยวแน่เด้อนั่น
ท่าเดียว
เดี๋ยวแน่เดี๋ยว
ขวางท่าเดียวครับ ยังต่ำยัง เบามาครับ ระดับ ใบใหม่แล้ว ยังทำเวลาอยู่ครับทุกวิทุกเวลาจับได้เบิด วิดตุบ เวลา67 60พอดี ที่สองสองบังบังแรกได้80
คือว่าหน้าอย่าแตกเด้อ
บังที่สองได้60บังนี่ ของเส้นไหนครับนี่ โอ้เซียนฟุกครับ บังที่สามในรายการครับเข้าชิง บังที่สามครับ ขอให้จงโชคดีโชคหมาน ทีมงานลงจากฐาน
จูบไปผุนไหนลมมันพัดมาพี่
3 2 1ไป ไปเด้อลูกไปเด้อดันไปลูกดันไป
80,000ผู้นานี่
โอ้ย
เบิ่งที่เราบ๊อบเบาเบา
ลำดาบเรียบร้อยแต่ว่า
เบา
หักเบาได้ครับ
ขวางเลย
ขอดีคือบินสูง
เนี่ยนะ
เบาได้ครับ
เอาเสียง
เบาได้ครับ ชัดเจนนะครับตาเปล่าเลยได้จับชัดเจน
ได้อยู่เลยปวดหัวของไง
แต่ว่า ทำเวลาอยู่นะครับ
เอาแกงหัวก่อน บริยอด
ยัง
ลมมันพัดเอาหินลงจูบไปผุนเนาะ
เอา
เวลา
ตั้งตรงๆก็ได้พี่แม่น
จูบไปผุนมันพัดมาพี่
44วิครับเซียนฟุกครับ บังที่สี่ในรายการเซียนไหนครับนี่ครับ
บ่น้องบ่น้องมึงจูบไปเบิ่งเสือกูนี่
เซียนไหนครับเซียนไหน
บ่
เซียนคำ โอ้เซียนคำมั่นใจป่ะครับเซียนใจป่ะ
เข้าไปเข้าไป
เรด้าพร้อม เรด้าพร้อมยัง
เอายัง
3 2 1ไป
เอามา
ออกจากฐานครับออกจากฐาน
เห็นสัตว์ มันหลวมมัดหลวม
ปลาเขาครับเรียบร้อยปลาเขายังควันอยู่ครับ ควันอยู่ครับปลาเขาครับ
ขอนี้ก็บินสูงครับบินสูงมากๆเลย
กองชัดเจนครับควันกุ้มเลยครับคุณ
คุณได้เป็นเขาทานอยู่หัน ตัวเตาทานอยู่หุ่นหน้าวะ
เขาชิงรางวัลคือกันครับมื้อนี้ ของเซียนฟูมครับ มั่นใจ 100% ป่ะครับ
ทำที่จะตกน้ำ
ทีมงานลงจากฐาน บอกแม่นางธรณีบอกเจ้าที่เท่าทาง
มัดอ่อนผด
เรดาร์พร้อม ธงเขียวโบกสะบัด 3 2 1ไป
กูลบกันใช่
ตู้ ถอยจากฐานให้เต็มที่ ไปแล้วลำโต ไปถูกที่ถูกทาง ไปถูกที่ถูกทาง
โอ้คืองูนี่เว้ย
ปุ๊บเบา
เบาบ่ครับเรดาร์เบาบ่
เป็นบัง
เอ้ยบังบ่บัง หางรู้แล้วบ่
เดี๋ยวมันติดคอนมันเป็นบัง
เรดาร์เด้อเรดาร์เนี่ยเด้อ
ติวอยู่นี่
นะเรดาร์เห็นแล้วครับเรดาร์เห็นแล้วครับ
ตั้มๆนี่
เดี๋ยวว่าเลย
นี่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 
นี่เลย
มันเตี้ยวเตี้ยวเตี้ยว
เรดาร์เห็นแล้ว
นี่ไฟนี่
มันมาพี่เลยนะ
ไหน
นี่นี่
โอ้ยนี่ครับชัดเจนครับ
ขนาดอันนี้
ตีวงกว้างๆ หัวจมนิดนึงครับ
มันเป็นสูง
ใส่หัวเป็นตัว โยก ตีวงกว้างๆ ใบไม้แล้ว วีด ตุ๊บ เวลา 62 วิครับเสียนภูมิคืนอันดับ2แล้วพี่น้อง มาแล้วครับบางทีหาครับ
พวกโบราณนำเขาประกวด
หัวโบรีเอ้ยขั้วโบราณ น้ำขาวประกวดครับ หัวโบราณมานี่คืออันดับ2แล้วครับพี่น้อง ทีมงานครัวโบราณครับส่งเขาประกวดอันดับ2เข้าไปครับบางที่6
ราคามันขึ้น
นี่ด้าพร้อมแล้ว
ลองเบิ่งขึ้นบ่บูล่ะ
ไป
ล่างฐานอยู่ต้นเติบพี่น้อง ขึ้นแข็งครับมาตรฐาน
ปล่อยแล้ว ชัดเจนครับ หางเสียบ
มาแล้ว
เรดาร์บอกหามเสียบครับหางเสียบ
ครับโอ้ยเบียร์นี่ดิ
มาแล้วหางมันชินะ
แนว
ได้หรอ
ไฟน้ำยังเบาอยู่หางเสียบ ทาเดียวเลยวะนี่ อยู่เลยครับ งานยัง
เนี่ยบ่เห็นว่ะ
ใส่หางลงก่อนนั่น นี่ไฟ
ยังเบาครับเบาได้ครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวเห็นน้ำดู
เดี๋ยวยังเดี๋ยว
เบาได้ครับเบาได้ครับ
หางขาดบ่ ไปตามเลย
3E
ยังทำเวลาอยู่ ของโรงเรียน มาลงส่งเขาประกวดครับ เวลา61
โอ้สมีได้60
เทพเมืองแม่ส่งเขาประกวด อันตรายครับบางนี้ครับ หมู่บ้านนี่ครับ เขาเห็ดแบบไฟแต่เห็ดผุมากครับเมื่อวาน เอามาฐาน
กรรมการพร้อม
3 2 1ไป
ราคา
ไปบ่ไป ถอยครับถอยครับ ถอยออกจากฐาน
บ่ได้รับไปละ
สามจังหวะเว้ยโอ้
ไปแล้วไปแล้วยังไปยังเอาถอดเรียบร้อย
เจน
เบาเบา เบา
เอ้ยหัวได้เสียก็ดึงไว้นั่น
บัวแง่แม่ชี
เอ้ยมันสิเบาจังได
เบาอ่ะ
นี่บังไฟนี่
มันบรรลุดอกรอยยีน
รู้อยู่นี่บ่ฮอด บ่ฮอด
ท่าเดียวครับ ท่าเดียวเบาดี
มันผัดมาพี่
แต่ว่ากล้องแนมไม่เห็นดอกครับพี่น้อง ลอยขึ้นครับแบบนี้ลอยขึ้นครับ
โอ้สูสีสูสี90นี่
บ่ลงเลยครับ
60ผ่านไปแล้ว
60
บ่ลงเลยครับ บ่ลงเลย
เบ้าวะนี่
ยังต่ำยังเบา
โอ้
80ผ่านไป อันดับหนึ่งมาอีกแล้วอันดับหนึ่งมาแล้วครับ ไปไหม
ไม่อยู่นั่นยังอันนี้อยู่
โอ้ยขวางอย่างเดียว เวลา97วิ ขึ้นอันดับหนึ่งนะครับเป็นไงครับสัมภาษณ์หน่อยครับ
ยังไงเว้ย
มันใจเท่าไหร่ครับ
ล่องซื้อต้นของแท้ครับ
ว้าวบางแรกนี่บางร่อง
ของแท้นี่40บ่
พันวะ
แชมป์เก้าแชมป์
แชมป์เก้าครับสองมือซ้อน
สองสมัย
สองสมัยมือนี้มือที่สามที่ชิงเขารางวัล ของ เซียนตาครับเมื่อวานก็กินไปมือก้อนก็กินไป มือนี้อันดับหนึ่งอยู่97วิเซียนตาบอก ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยว
3 2 1ไป
ฐานขึ้นสูงลงซ่า
ไปไป
ยอดอีหลีเว้ย
ไป โอ้ย ถอนแล้วเรียบร้อย
เดียว
ตาเดียวกันน่ะ
แพ้เสือกนึกไปเลย
อ๋อแม่เลย
มันคือแลนมานี่
ไหลแล้ว
หักค้างถั่ว
โอ้หมุนเดียว
นี่ไหม
บวกมันหนาเนาะ
ไฟขึ้นได้ดี
หากวดคุณเขาปาด60อ่อน
เวลายังทำอยู่ครับของเซียนตา
ๆ57
63วิครับ
ที่ตาม
สุดสไตล์เดียวกัน
63วิครับเซียนตาโดนลมแล้ว
กาบก้อยคือเก่านี่
เอาละครับบางนี่ของเอ็ดมินนะครับ
อันเกี่ยวกันจักวีครับแอดมิน
แตกข้าง
โอ้หางามเลยนี่ เอาลงห่วงสามที่เรานั่น
มึงคุณรักเอาขึ้นหรอกเลย
เออนั่นลงอยู่อันนั้น
เฮ้ยเฮ้ยคือเป็น
ยายาเด้อนั่น
เริ่มสิบ่มั่นใจแล้วครับ
จะขึ้นได้บ่เราสู้
ขึ้นยังสั่นก็ขึ้น
บ่
เอาด่างมันขึ้นไกลเลย
โอ้ยมันบ่ติดฐานดอก
ปืดเยอะ
จุด
หาเครือหาหยังพันแล้วเด้อครับตอนนี้
ไป
มีความเป็นมากดจุด
ไป
เอาละครับ
เรดาพร้อม
เวลาพร้อมครับผม
แต่บ่พร้อมเด้อ เอาเบิด
มืดมืดมืด
ก็ไปนั่นจูบไปได้
เอานี่
เอาไป
ได้
โอ้ยผมเบิดเอาใหม่เนาะ
จะมีเนาะ
นี่แป๊บเฮ้ยวันนี้เอาละครับวันนี้
ไปมึงน้ำกันเด้อน้ำกันเด้อ
มันจุดพอใหม่เนาะ
จะมาไหม
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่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 
เอาละครับของแอดมินเด้อบางนี้เด้อ
ไป ไปเด้อลูกเด้อสวยๆงามๆใจเย็นๆลูกใจเย็น
นี่ครับบางนี้ครับ
ถึงทาง ปดเบา
ไปแล้ว
หางเสียบ
กาวยาวอีกแล้ว
อ้าว
ตายเดียวเลย
หัวไหลจม แลนอย่างเดียวแลนอย่างเดียว
ฮึ
เอาเวก
เก่งหัวเอาตา
ยังไหลครับ ใส่หัวเป็นพวงมาลัย เขาโค้งเงี้ยว
โอ้นี่ไฟ
โอ้ยมันจะได้พอ30บ่
ๆนั่น
เดือดถึงนก
เออนี่สวย
จ้วงแท่งแล้วก็จ้วง
นั่น เอฟ370ครับ
40วิพอดี
ป้าได้น้อยกว่าเก่า
109
40พุ่นว่ะ
40วิ
สองบังใส่ก็บังเดียวกันใหญ่อะเนาะ
เอาละครับ เรดาพร้อมยังครับ พร้อมแล้ว3 2 1ไป
เอาไปถือทิศถือทาง
นะครับ
เอ้า
ขนวนสุดออกมึงหนึ่ง
มันหลุดออกว่า
ขนวนมันดีดออกมึงหนึ่ง
จ้า
บอกเขาครับพี่น้อง
ก็ได้ เอ้าถอดโบมายังคือบ่ถอดแต่บางมัน
อย่าไปหมุนอย่างสั่นทีหรอกหมุนแบบกลืดไหม
มันยิงที่ไหนอีกวะ โอ้ จ่อเลยพี่ละ
เอาลงหลอกเลยแล้วลงหลอกไป
หมุนแบบ หมุนยาวๆไหม
คิดแล้วนั่น
เออ
ตาย โอ้ โอ้ป้าเขาตายเบิดมาดิพี่น้องเอ้ย
อยู่นั่นเป็นจังซี่แหละ
ตายเบิดครับป้าเขา นี่นะครับบั้งไฟใต้น้ำครับ
ดากอยู่เนาะ
บั้งไฟใต้น้ำพี่น้อง
มันแต่ดากอยู่ มัน แต่ว่า แต่ว่า
นี่นะครับ
มันสูเดิน
แฟนๆที่มาติดตามครับวันนี้
อ่ะไล่เข่า
บั้งไฟโบกอิสานบ้านบะฮีครับ
ไล่เข่า14แล้วบางนี่
บางนี้ครับไหล94ครับบังสุดท้ายในรายการครับ
ได้แล้วว่ากันนะ
ครูเอกครูเอก
บังสุดท้ายในรายการครับมื้อนี้
บ่ถ้า
ไหล 97วิครับ
ได้อยู่70
แล้วผ่าน เบียดพระเตาเลยเดี๋ยว
อย่าจุดผู้ได้พี่แม่น
ไปจุดผู้
นิดาพร้อม
นี่จ้าพร้อมบ่
พร้อม
นิดาพร้อมแล้ว
บูไม่แต่งงานอีก
แต่งงานอีก
ทีมงาน ลงจากฐาน บอกเจ้าที่เจ้าทาง 3 2 1ไป
เออ ทางการลีลาของมัน
โอ้ไปได้ถือเว้ย โอ้ยเสียดายเสียดายเสียดาย
ยังเห็นครับยังเห็นครับ บ่เสียบครับบ่เสียบ บ่เสียบ
บัวถอด
บ่ถอด บ่เสียบครับพี่น้อง มันสิเหลือแล้วนั่น บ่ถอดเย็ดเติม
20วิครับ มาหมอลำว่างหมอลำว่างที่สองที่หนึ่งเอามานี้
ที่สองเก้าเก้า
อ้าวเจ้าเอาที่
80 81กับเก้า
เอาละครับยืนคู่ครับ ที่หนึ่งครับ แสบเมืองแมนที่สองเซียนเตาครับ เซียนเตามาครับสองครับมื้อนี้ บังไฟแบบสุดท้ายก็จบแล้วครับพี่น้อง หมอลำว่างก็เรียบร้อยมื้อนี้ก็ อิสานบ้านบะฮีครับ คลิปนี้ก็ขอไว้สักนี้ก่อนครับพี่น้อง ติดตามคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ